ต้อนรับขบวนกลางของเราด้วยค่ะ
ขณะนี้ที่กำลังเข้าสู่สนามของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะครับนำมาด้วยวงดุริยางค์ของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาครับ
ขบวนกลางนำมาด้วยคณะคณากรของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ตามมาด้วยวงดุริยางค์โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาครับ
ตามมาด้วยคณะ color guard ประจำวงดุริยางค์
และที่กำลังเคลื่อนขบวนผ่านทุกท่านในขณะนี้คือผู้ถือป้ายโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาครับ
ตามมาด้วยผู้อัญเชิญธงของโรงเรียนค่ะ
ตามมาด้วยตัวแทนจากทุกคณะสีผู้เชิญธงสัญลักษณ์การแข่งขันกีฬา
ถัดมาคือผู้อัญเชิญพระเกี้ยวประจำปีการศึกษานี้ค่ะ
ภรรยาจิตโกศล
ต่อมาด้วยคณะสีเขียวค่ะ นางสาวกิรณาวิมลลักษณ์จาก สีเหลือง นางสาวกนกอรยานานิสรและสีบานเย็น นางสาวปานรวีจันทริมา ตามมาด้วยผู้อัญเชิญพระเกี้ยว นางสาวออนวิลาสินีลีกำเนิดไทย ประธานคณะกรรมการนักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
และผู้ถือถ้วยรางวัลคือนักเรียนโอลิมปิกของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาครับ
และปิดท้ายกันด้วยนะคะ ตัวแทนของแต่ละคณะสีที่มาเดินในขบวนกลางวันนี้ค่ะ
ก็ขบวนกลางในวันนี้นะครับสุพรีมมีความสวยงามแล้วก็พร้อมเพรียงเหมือนอย่างที่ซักซ้อมมาเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ ได้มีการซักซ้อมกันอย่าง
ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารกิจการนักเรียนและบุคลากร ว่าที่ร้อยตรีมานพ เพ็ญรัศมี กล่าวรายงานการจัดการแข่งขันกรีฑาโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอเรียนเชิญครับ
เรียน ดรบุญพงศ์โพธิวัฒนะผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาประธานในพิธี คณะคุณครูผู้บริหารผู้ปกครองแขกผู้มีเกียรติ ทุกทุกท่าน ในนามของคณะกรรมการดำเนินงาน พิธีกิจกรรมการแข่งขันกีฬากีฬาขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดการแข่งขันกีฬาสีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้ กิจกรรมการแข่งขันกีฬาสีเป็นกิจกรรมหนึ่งที่จะช่วยพัฒนาสุขภาพกายและสุขภาพจิตของนักเรียน ทำให้มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงปราศจากโรคภัยฝึกความอดทนและมีน้ำใจนักกีฬาตลอดจนฝึกการทำงานร่วมกันการวางแผนการทำงานความคิดสร้างสรรค์ ทำให้ได้เรียนรู้วิธีการทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบรู้จักเสียสละมีน้ำใจและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ โรงเรียนเล็งเห็นความสำคัญและสนับสนุนกิจกรรมกีฬาสีตลอดมา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้โรงเรียนกำหนดให้มีการจัดกิจกรรมกีฬาสีตั้งแต่วันจันทร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยมีการแข่งขันกีฬา แปด ประเภทได้แก่ฟุตบอล บาสเกตบอล วอลเลย์บอล ปิงปอง เทนนิส วิ่ง สามจุดห้า กิโลเมตร เกมนันทนาการและวิ่งกระสอบ ในวันนี้จะเป็นการแข่งขันฟุตบอลรอบชิงชนะเลิศ การแข่งขันวิ่งกระสอบ และการแข่งขันกรีฑาวิ่ง สามจุดห้า กิโลเมตร นอกจากนี้ยังมีการแสดงของกองเชียร์และขบวนพาเหรดของแต่ละสี ซึ่งได้เตรียมความพร้อมและฝึกซ้อมกันมาเป็นอย่างดี กิจกรรมการแข่งขันที่ผ่านมาสำเร็จลุล่วงเป็นรูปธรรมแล้วในระดับหนึ่ง และเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่า นักเรียนเตรียมอุดมศึกษาทุกคนมีภาวะผู้นำ รู้รักสามัคคี มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียว ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล นับเป็นประสบการณ์อันดีซึ่งนักเรียนสามารถเก็บเกี่ยว และนำไปใช้ต่อยอดในชีวิตประจำวัน เป็นประโยชน์แก่ตนเองครอบครัวและสังคมได้ต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีเปิดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาสีประจำปีการศึกษาสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ที่ไหนตรงเนี้ย
ขอเรียนเชิญครับ
เรียน ท่าน รองผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา
อ๋อ โอเคที่นี่เขาเคยมารู้ใช่ไหม
ท่านนายกสมาคมผู้ปกครองและครู Triam Udomศึกษา
แท็กแค่แท็ก
ท่านนายกสมาคม
ถ้าอยู่ตรงกลาง
ผู้ปกครองและครูโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา
ตรงสนาม
ท่านนายกสมาคม นักเรียนเก่าเตรียมอุดมศึกษา คณะกรรมการจัดการแข่งขันคณะกรรมการตัดสิน
ถ้าไม่ไหว
แขกผู้มีเกียรติ
ถ้าไม่ไหวคนนึงก็ถ่าย
คณะครูและผู้ปกครอง
ไม่ไม่แค่แค่ถ่ายแค่ถ่ายแค่ถ่ายแค่แท็กเฉยๆแค่เนี้ย
และนักเรียนที่รักทุกคนครับ
แค่
ภาพที่ท่านได้เห็นในอากาศนี้เป็นสิ่งที่แสดงถึงการร่วมแรงร่วมใจ
เรื่อง คนนึงอ่ะถ่ายตรงนี้คนนึงไปตรงนู้นถ่ายสองมุมใช่ปะ
ของนักเรียนทุกคน จนมันเกิดเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของพวกเราชาวเตรียมอุดมศึกษา
ใช่ปะ ไม่ใช่ ใช่ถ่ายตรงนี้ที่อยู่ในที่นะ
เบื้องต้นขอชื่นชมในพลังแห่งความสามัคคีของนักเรียนทุกคณะสี หวังเป็นอย่างยิ่งว่าประสบการณ์ที่นักเรียนได้รับจากการทำงาน ร่วมกันในครั้งนี้ จะเป็นพื้นฐานในการทำงานให้นักเรียนได้รู้จักคิด รู้จักวางแผนและการแก้ปัญหาอันจะเป็นเครื่องนำพาให้นักเรียนประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่นักเรียนรอคอย เพราะนอกจากการแข่งขันกีฬาแล้วสิ่งที่นักเรียนได้ทุ่มเท มาตลอดระยะเวลาสามสัปดาห์จนถึงวันนี้ ได้ปรากฏเป็นความภาคภูมิใจของคณะคุณครู และผู้ปกครองเป็นอย่างยิ่ง
ไอ้พี่พี่ไอ้พี่ออมต้าบอกว่าไง
ขอขอบคุณ คุณครูทุกท่านที่ช่วยกันดูแลนักเรียนให้ในการแข่งขันกีฬาและการเตรียมกิจกรรมต่างๆขอขอบคุณท่านผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุนทำให้การจัดกิจกรรมของนักเรียนเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
เอาฟังดูไหมพี่ ไปหาเออใช่ขอคนนู้นตรงนึงได้ปะ
ขอขอบคุณสมาคมที่เกี่ยวข้องทุกท่านที่เรื่องนี้ได้จัดกิจกรรมให้กับลูกๆเตรียมอุดมศึกษา
เอาชิด หรือจะให้พีโอไปอยู่ตรงกลางกลางสแตนแล้วก็ถ่ายซ้ายขวาอย่างนี้
บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วข้าพเจ้าขอเปิดการแข่งขันกรีฑาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
กลางฝั่งนู้น
และขออวยพรให้การแข่งขันในวันนี้
เออไม่ไม่ ตรงนั้นตรงนั้นก็ได้ช่างมันเถอะ
บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ
ไม่หรอกเดี๋ยวแท็กก็แท็กได้ พี่จะแท็กพี่พี่แท็กฝั่งนี้เองแล้วเราอะฝากจากการแท็กฝั่งนู้นเลย get ปะ แล้วพี่แท็กฝั่งครึ่งนึงฝั่งนี้ไงมันแท็กแท็กไกลไกลพอ โอเคแค่นี้แหละ
ซ้ายหัน
ต่อไปจะเป็นการเชิญธง สัญลักษณ์การแข่งขันกีฬาขึ้นสู่ยอดเสานะครับ ทั้งหมด ขวาหัน ทั้งหมด ซ้ายหัน ในลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีรับมอบพระเกี้ยวจากผู้อัญเชิญพระเกี้ยวและถ้วยรางวัลจากผู้เชิญถ้วยรางวัล ที่ด้านหน้าประรำพิธีครับขอเรียนเชิญครับ
ผู้อัญเชิญพระเกี้ยว นางสาวออนวิลาสินีลีกำเนิดไทย ประธานคณะกรรมการนักเรียน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
นายวสวัสดิ์ระวังวงศ์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ห้อง หนึ่งสองห้า รางวัลเหรียญทองการแข่งขันคณิตศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศ
นายสรัญยูทองจรัสนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกห้องหนึ่งสองห้ารางวัลเหรียญทองการแข่งขันคณิตศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศ
นายวรวัฒน์รุ่งอร่ามศิลป์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ห้อง หนึ่งสองห้า รางวัลเหรียญเงินการแข่งขันคณิตศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศ
นายวรากรเดชาวรานุภาพนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกห้องหนึ่งสองห้ารางวัลเหรียญเงินการแข่งขันฟิสิกส์โอลิมปิกระหว่างประเทศ
นายอาชวินกิตติรัตนไพบูลย์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ห้อง หกห้าเจ็ด รางวัลเหรียญเงินการแข่งขันชีววิทยาโอลิมปิกระหว่างประเทศ
นายสุภกรไพศาลเจริญนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ห้องเก้าสี่เจ็ดรางวัลเหรียญเงินการแข่งขันดาราศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศ
นายทยากรสุวานิชนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ห้อง เก้าสี่เจ็ด รางวัลเหรียญทองแดงการแข่งขันคณิตศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศ
นายณัฐกรชัยเดชาภินันท์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกห้องหนึ่งสองห้ารางวัลเหรียญทองแดงการแข่งขันฟิสิกส์โอลิมปิกระหว่างประเทศ
นายสุทธวิทย์พงหล่อพิสิทธิ์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ห้อง หกห้าเจ็ด รางวัลเหรียญทองแดงการแข่งขันและ ขออภัยค่ะแข่งขันโลกและอวกาศโอลิมปิกระหว่างประเทศ
นายวรินันท์กิติชัยกุลกิจนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกห้องสองสองสามรางวัลเหรียญทองแดงการแข่งขันโลกและอวกาศโอลิมปิกระหว่างประเทศ
นายภัครินทร์ลีไตรรงค์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ห้อง หนึ่งสองห้า รางวัลเกียรติคุณประกาศการแข่งขันคอมพิวเตอร์โอลิมปิกระหว่างประเทศ
และนายปนวัฒน์เตียเจริญนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกห้องหนึ่งสองห้ารางวัลเกียรติคุณประกาศการแข่งขันภาษาศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศ
และในลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้ให้เกียรติ จุดไฟคบเพลิงให้กับผู้แทนนักกีฬา ขอเรียนเชิญครับ พี่นิดพี่นิดพี่พี่นิดไปรับมาพี่นิดรับคือ